มีปะ โดนเหรอเดี๋ยวขอไปฟังเสียงหน่อย
มันดิ้นนะกัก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 
นั่นนี่ครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่หน่อยครับ สวัสดีครับพบกับผมและผองเพื่อนนะครับ ช่างณเดชน์พันมิตรและก็แม็กนะวันนี้เนี่ย มาทำอะไรกันนายพาน
กูก็บอกปลาไหล
มาเก็บกู้กระบอกปลาไหลเนาะดักไว้เมื่อวานใช่ไหมวันเย็นเนาะ
จากวันเย็น
ก็เดี๋ยวดูนะว่าจะหมานไหมแล้วก็จะได้สักกี่ตัวนะครับแม็กยกแล้วนุ่น <laughs> ยกหายกเล็งอยู่นั่นนะก็เดี๋ยวเราจะเก็บใส่กระสอบไปก่อนเนาะนายพานเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปเทดูที่บ้านใช่ไหม โอเคเดี๋ยวช่วยกันเก็บครับหมายเนี่ยเป็นอ่างเก็บน้ำนะหนุนบรรยากาศสวยมากๆครับ อ่างเก็บน้ำสักเคราะห์ เดี๋ยวถ่ายเก็บบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันอยู่บ้านนะครับว่า ได้สักกี่ตัว มีไหม ไหนนะดูเสียงฟังเสียงถ้ามันมีตัวจะรู้อยู่ โอ้
เนี่ยติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอะไร
มี โดน โอเค วางก่อนตั้งไว้หน่อยไหม
ลองดู
อันนี้ไม่เห็นเปล่า
เห็นไหม เห็นไหม
เดี๋ยวได้ให้มันเห็นที่ตูดเนี่ย ตูดเห็นไหมไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูที่บ้าน
ไม่เห็นหรอก
มีไหมนายพาน
มีตัวนึง
มีใช่ไหมอ้าวโดนอีกแล้วครับนู่น เก็บไปดูกันเรื่อยๆครับ โดนไหมแม็ก มีไหม ตัวเล็กเหรอแต่มีใช่ไหม อ้าวโดนอีกแล้วครับ <laughs> มีปะ โดนเหรอเดี๋ยวขอไปฟังเสียงหน่อย เลย มันจะรู้ได้ใช่ไหมว่าถ้ามันเข้ามันจะดันคึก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 ใช่ไหม เทลองเทดู
มันดิ้นนะกัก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 
นั่นนี่ครับ นี่ มีไหมเห็นไหมแดงๆไหมในรู นั่นครับดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดนครับ
เห็นอยู่นั่นจมูกโผล่
โอเคเดี๋ยวไปดูอยู่บ้าน โดนไหมนู้นไกลๆ โดนไหม มีนะอ้าวแม็กก็โดนครับอยู่ตรงนู้น ก็จุดที่ดักเนี่ยมันเป็นมืออ่างครับอยู่แนวป่าหญ้าป่าบัวเนี่ย หมายเด็ดมากๆครับแล้วก็สวยมากๆ ของชอบสมัยเด็กของใครหลายๆคนนะครับนี่ เขาเรียกอะไรเม็ดบัวเม็ดบัว ใครที่อยู่บ้านนอกมีบ้านนอกก็มีทุ่งป่าบัวหลวงเนี่ยก็จะ เที่ยวเดินเก็บเดินหักไป กินกันนะครับเนี่ย <laughs> บรรยากาศแบบเด็กน้อยบ้านนอกเนาะย้อน กลับไปหาอดีตหา สมัยตามปู่ตามย่าตามตาตามพ่อตามแม่ไป หากินกันที่ริมน้ำริมห้วยริม คลองเนาะนี่กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่เน้นอะไรมากครับแค่อยากถ่ายเก็บบรรยากาศเฉยๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปถึงบ้านแล้วก็ค่อยไปเทดูทีละกระบอกนะครับ ในพานมิตรตะโกนเรียกนะว่า มีกระบอกที่เก็บหลงใช่ไหมนายพาน
หลงอันนึง
หลงอันนึงก็คือ น่าจะ เกือบอาทิตย์แล้วเนาะที่มาดักงวดก่อนนู้นนะเนาะ อ้าวมาดูครับมีอะไร นายพานบอกว่า มาดู อ่ะลองเทดูมีอะไรเอาตรงนี้
มันหนักดูนะ
หนักอ่ะใช่ไหม
แต่มันไม่ขยับตัวเลยอ่ะ
เออ แล้วหลงไปได้ไงเนี่ยห้องกระบอกอย่างใหญ่ อ่ะ ลองเทดูครับ
รุ่นนี้เขาไม่ได้เทไงเขาถอดเอา
ถอดออกอะ ถอดเอา <laughs> ก็บอกทำรุ่นถอดได้อะรุ่นนี้อะ
ว้าย
อุ้ย อะไรอะ
ผู้ใหญ่จังไง
โอ้โหปลาไหลเหรอ โอ้ยหลงไปได้ไงเนี่ยนายพานโอ้โหดู
ตัว
โอ้ย ตัวเบลเลอร์เลยอะครับ มีปะ
ยังเหลืออีกตัวไหม
ยังเป็นไหมตัวนี้
ตัวเป็นตัวเล็ก
เหรอ อ๋อยังอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวปิดไปก่อนแต่ว่า
ตัวนี้คุณถอดได้
ตัวนี้นี่ โอ้โหน่าจะเกินครึ่งโลอะครับ เสียดายเก็บหลงตายนะ ได้ป่ะแม็ก ได้นะอันนั้นนะโอเค โอ้ยนายพานหลงอันไหนไม่หลงหลงตัวเบลเลอร์เลยนะ แหม
สงสัยมันจะมาเข้าทีหลัง
เออเก็บไม่หมดเนาะ แหมเอ้ย เสียดายครับเนี่ย โอ้โหตัวเดียวนี่เป็นมื้อแล้วเนี่ย ตายเน่าเลยครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ช่วยกันหาช่วยกันเก็บให้หมดนะ <laughs> ทุ่งมันเหมือนกันอย่างนี้นะบางทีก็เดินเก็บข้ามเก็บหลงอะนะ
จะได้ครบ22 อันบ้าง
<laughs> มันเหมือนกันไปหมดไง ไออันที่หลงอ่ะดันได้ตัวเบลเลอร์เลยอะครับ โอ้
22บอกไหม
ดักไว้ค่ะ22กระบอกเหรอ อ่ะ
2
เดี๋ยวดูนะจะครบไหมวันนี้ <laughs> หลงกระบอกไหนก็ได้แต่อย่าหลงกระบอกที่มันได้ไง <laughs> มันเสียดายโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยอะ
ต้องใส่เหยื่อเยอะด้วยนะ
<laughs> เหม็นหุ่มหำหมดเนาะเหยื่อนะใช้เหยื่อหอยเชอรี่นะนายพรานนะ
ใส่หอยเชอรี่โอ้โห
โดนเนาะ
โอ้ถ้าสะเทือนอันเลย
โอ้เดี๋ยวอันนี้กระบอกเล็กนิดเดียว
ได้ยินเสียงอยู่เลยอ่ะ
โอ้โหใหญ่ใหญ่ครับอันนี้ เอา ให้ครบนะอย่าหลงเองนะวันนี้นะ <laughs> หมดไหม หมดยัง
หมดแล้วหมด
หมดแล้วเนาะ
แล้วหมดแล้วไอ้ทางนู้นมีไฟ
อ่ะเก็บครบเรียบร้อยแล้ว นะแต่ว่าไม่รู้นะครบทุกอันหรือเปล่านะ <laughs> หลงอีกหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวก็ กลับไปดูกันอยู่ที่บ้านนะครับว่าจะได้สักกี่ตัว น่าจะได้เรื่องอยู่ครับคลิปนี้ มาครับผู้คัดเลือกเข้ารอบมาได้เท่าไหร่ครับแม็กกี่กระบอก ไอ้ที่น่าจะมี
11
ไอ้ที่น่าจะได้เนาะน่าจะได้ตัวเนาะอยู่นี่นะครับนี่ คัดแล้ว และในพานนับเก็บกระบอกทางนู้น สรุปว่า22กระบอกครบไหมในพาน
10 11หายอันหนึ่ง
ครบไหม <laughs> หลงอีกแล้วใช่ไหมอันนึง ไม่ใช่ตัวใหญ่แบบเมื่อกี้อีกนะที่หลงอ่ะ
หายไปไหนไม่รู้
<laughs> ดักกระบอกเก็บไม่เคยครบกันสักทีแล้วพวกเรานะ <laughs> อ่ะมา
เก็บไม่เคยได้ครบสักที
<laughs> และไอ้ที่ลืมอ่ะก็ภาวนาว่าอย่าให้มันได้ตัวใหญ่อีกนะอ่ะเทมา
ถ้าไม่อันก็สองอันได้หาอยู่เลย
อ้าวมาแล้วหนึ่ง โอ้
เดี๋ยว
ตัวเดียว
กระบอกนี้หนึ่งตัวนะครับนี่ ไซส์ขนาดก็ไม่เล็กเกินแต่ก็ไม่ใหญ่นะอ่ะไอ้พานเทครับ
โอ้
โอ้ตัวนี้สวยหน่อย ตัวเดียวปะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะครับ แม็กเทมาแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
ไหน
สาม
เท่าไหร่ละ3แล้วนะอ้าว
มีเก็ตเหมือนว่าเนี่ยปลาไหล
เฮ้ย เดี๋ยวถอยหลังก่อน <laughs> อ่ะมากี่ตัวแม็ก
เดี๋ยวได้เทคนเดียว
ตัวเดียวเหรอ ไหลแล้ว โอ
หลายตั้ว
มา
ตีด
ได้กระบอกละตัวเนาะ จะดูว่ามีกระบอกได้2ตัวมั้งหรือเปล่า โอ้ย
สองตัว
2ตัวเหรอ
โอ้
โอ้
ตัว
โอ้ โอ้ตัวนี้หางด้วน อ่ะในพานเท โอ้ตัวนี้ใหญ่หน่อยครับ โอ้โหดูโอ้ตัวนี้ใหญ่ นี่ฮะ
ตัวอย่างนี้ตัวนี้ก็ใหญ่
อ่ะ แม็กเท อ้าว โอ้
แต่เยอะๆนะ
แต่ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไอ้ที่ ยังไม่ใหญ่เท่าไอ้ที่มันตายเลยนะในพานนะ ตัวนั้นใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ
เหยื่อมันเยอะอันนี้ต้องค่อยๆออก
นี่ตัวน้อยหนึ่งก็เข้ากระบอกเบ้อเร่อเลยนะอ๋อนี่ไอ้กระบอกนี้หรือเปล่าที่ตัวใหญ่
บอกไปข้าง
ตัวใหญ่ตายใช่ไหม
รุ่นนี้รุ่นพอได้ไง
เออ แล้วก็ได้ตัวเล็กมาตัวเนาะโอ้นี่แม็กโอ้ยอันนี้2ตัวเลย อ้าวโอ้สรุปวันนี้ได้หลายตัวอยู่ครับ ปิดท้าย
เลย ไอ้ป้า
ออกเปล่า
ไม่เห็นออกอ่ะ
ไม่มี
มีป่ะหรือไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีก็
ใครเลือกมาเนี่ย
คัดผิดคัดผิด <laughs> อ่ะโอเคดูครับ
เขา
โอ้ น่าจะเป็น10ตัวอยู่นะนี่ฮะ แล้วใครถามว่าใช้เหยื่ออะไรเนี่ย หอยเชอรี่เลยนะนายพรานเนาะ
หอยเชอรี่เลย
แล้วก็ไม่มีปรุงแต่งนะคือทุบแล้วใส่เลยใช่ป่ะ
ทุบแล้วใส่เลย
โอเคครับนี่ กับการดักกระบอก22ลูก เก็บหลงไปลูกนึง
จบมันอ่ะ
น่าจะหลัก10อะฮะ
เป็น10อยู่แล้วเราเก็บกระบอกเลยมั้ง11นั้น
สวยๆเลยนี่ กับการดักปลาไหลนาคลิปนี้นะครับ เราจะเลือกเอาแต่ตัวปลาไหลนะฮะ นี่ครับ2นับด้วยนับด้วย3
3
3อ่ะ3 4
ตัวน้อย
5 5ตัวน้อยก็นับ1 6 7 8 9
10 11
10 11
12
10เท่าไหร่
12ตัว
12ตัวครับ โอเคนี่ฮะสวยๆเลยครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูอะไร เมนูพื้นบ้านแบบไหนเนี่ย ก็ตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเรานะครับ
ไอ้
อันนี้กันอะไรครับยาย
กันเข้าตาค่ะ
กันเครื่องพริกสดกระเด็นเข้าตาใช่ไหม
จ้ะ
เป็น ถุงคลุมครกพื้นบ้านนะครับ <laughs> ก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านนะครับมาหาคุณยายนะวันนี้ กำลังตำเครื่องอยู่ครับ ที่ตำโขกเครื่องแกงคกๆอยู่วันนี้เรามีเมนูอะไรครับยาย
ผัดเผ็ดปลาไหลจ้ะ
ไม่ใช่ <laughs> ผัดเผ็ดปลาไหลที่ไหนเรา
หมก
อะ
หมกปลาไหลจ้ะ
หมกปลาไหลนะ
จ้ะ
<laughs> แล้วเอาผัดเผ็ดมาจากไหนเนี่ยฮะ <laughs> อ่ะปลาไหลที่เราไปดักบ้างลันไปดักกระบอกกันมานะครับ ก็สดๆเลยนะ หั่นเนื้อเป็นชิ้นไว้แบบนี้ครับ จากนั้นก็ตำเครื่องหมกแล้วยายเนาะ
จ้ะ
มี พริกสดนะครับ มีหอมกระเทียม มีข่า มีตะไคร้นะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยตำรวมกันจะได้แบบนี้นะยายเนาะ
จ้ะ
ส่วนฝั่งนี้ก็ใบมะกรูดฉีกนะครับ เริ่มเลยยาย ก็จะตักเครื่องหมกใส่ ถ้วยกระมังเนาะ
จ้ะ
อ้าว เป็นหมกพื้นบ้านนะครับ ฝีมือยายนะ นี่ครับ ต่อไปก็จะมาปรุงรสกันนะครับ ยายจะใส่
ผงชูรส
ผงชูรสนะครับ นี่ ต่อไปอะไรครับ
รสดีจ้ะ
รสดีนะครับ รสดีรสหมู ต่อไปครับ
เดี๋ยวยังเปิดด้วย เปิดไม่ออก
<laughs> ยังไม่เปิดเหรอ ยังไม่พร้อมใช่ไหมเอาเปิดซะก่อน แหมถามเร็วไปใช่ไหม <laughs> จากนั้นใส่อะไรครับยาย
ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ
ใส่เลยครับ น้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ อีกนิดนึงใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็คลุกใช่ไหมครับยาย
จ้ะ
สุดท้ายใส่เป็น เนื้อปลาไหลเนาะ
จ้ะ
เอาเนื้อปลาไหลไปคลุกก่อนใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ้าว โอ้ น่ากินแล้วครับนี่ ก็เป็นเมนูพื้นบ้านโบราณนะ เมนูนี้ก็จะเป็นเหมือนทาง เป็นของคนทาง เหนือกับอีสานเนาะ การหมกด้วยเครื่องแกงแบบนี้นะครับ จะหมกหรือจะหลามถนัดแบบไหนก็แล้วแต่ครับ แต่วันนี้เราจะหมกกับใบตองใช่ไหมยาย
จ้ะ
ก็จะรองพื้นด้วย ใบนางรักหรือว่า ผักอีตู่นะครับ มันก็ตากโปะเข้าไปครับ จากนั้นก็โรยต้นหอมนะยายเนาะ ก็ผักหอมเราเยอะนะครับ อีตู่กับ ต้นหอมซอย ก็จังหวะนี้ก็เป็นงานฝีมือนะครับ <laughs> ก็ต้องรุ่นระดับยายเนี่ยนะ ประสบการณ์ล้นเหลือครับ การทำห่อ กัดครับ โอเค เรียบร้อยครับแบบนี้ ก็จะทำทั้งหมด3ห่อนะครับ
อืมมาก
โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวไป เราจะหมกด้วยการย่างเตาถ่านนะยายเนาะ ก็ยายเตรียมไฟให้ไม่แรงเกินไปนะครับไฟอ่อนค่อยๆย่าง จากนั้นก็รอครับผม ก็ยายบอกว่าสุกแล้วนะครับนี่หอมทั่วทุ่งไปหมดเลยครับ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเอามา ชิมกันนะครับ มาครับ หมกปลาไหล โอ้ย ยังร้อนๆเลยครับมาจัดกันแบบร้อนๆนี่แหละ นี่อ่ะโอ้โห สุดๆครับ แบบนี้นะแล้วก็ ตักนะครับ นี่ใหญ่ๆเลย โบะครับ มา ตักกล้องครับค่อยๆ โอ้ย ปลาไหลนาธรรมชาตินะเดี๋ยวขอรวมคำหน่อยครับมันใหญ่ นี่ สุดๆครับ สุดยอด หอมเครื่อง สมุนไพรสุดๆครับยิ่ง ผักใบแมงลักอ่ะโอ้เข้ากับหมกมากๆครับหรือว่า ถ้าใครชอบผักขะแยงเนี่ยก็จะได้อีกกลิ่นหนึ่งเนาะโอ้ยอร่อยครับ แล้วก็ หมูคั่วเค็มฝีมือยายนะ ขอหมกอีกที ใครที่ชอบปลาไหลนี่ สุดๆนะครับ โคตรอร่อยเลยครับ มากินข้าวด้วยกันฮะ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะการหาวัตถุดิบพื้นบ้านเนี่ยมาทำเมนูพื้นบ้าน ซึ่ง ดักกระบอกปลาไหลเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำให้ดูนานแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่า น่าจะเป็น ที่ชื่นชอบของหลายๆคนเนาะ ชอบคลิปไหนวิดีโอไหนเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ สวัสดีนะครับ มาครับกับข้าวหลายอย่างวันนี้ ผัดเผ็ดปลาไหลครับ แล้วก็ หมกปลาไหลเนาะ รวมถึง ปูต้มนะครับ แล้วก็ยำปูนะ